อะไรเลเยลไ้หาเมวปแมวแมวแะาบคายมากเลยนะ้จยนแม่คุยกันเอะไ uh, รน่ะเสียงโค้ดังเจ้าเจ้าเ้ารูอว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้อีฮี I'm so sorry โซ่หน้าไงงอก <c oughs> เอเลือมาเยอะมากแล้วมึงเป็นไรโซดอยากกินหมูดิบ <c oughs> มันยาอน ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลอง <c oughs>